สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Chubby P กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Solo ของน้อง Oscar Wang นะคะ วันนี้น้องได้ปล่อย Solo เพลงเดบิวต์ของน้องแล้ว ทุกคนไปติดตามแล้วก็กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ของน้องให้ด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้น้องตั้งใจทำมากจริงๆ เดี๋ยวถ้าใครอยากดู MV เต็มๆไปดูที่ช่องของน้องเนาะ เดี๋ยวแอดจะโดนลิขสิทธิ์แต่ว่าก็แอบๆเอามาเป็นซาวด์แทร็กให้อยู่นะ ถ้าใครที่อยากฟังเต็มๆไปดูที่ช่อง Oscar Wang ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวช่องของน้องแอดจะเอาขึ้นที่คลิปให้ด้วย แล้วก็จะเอาลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ ยังไงฝาก Oscar Wang น้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมัมหมี่ทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดขอตัวไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย